ดูบรรยากาศที่วัดห้วยปอ ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผู้นำชุมชนชาวบ้านและก็ฝ่ายปกครองช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับร่างของจ่าสิบเอกสำเเริง คังประโคน หรือว่าจ่าเริง ทหารสังกัดรอ ยี่สิบสามพันสาม ซึ่งเสียชีวิตจากการปะทะกันบริเวณเนิน สามห้าศูนย์ ใกล้กับปราสาทตาควายเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมา โดยคาดว่าร่างของจ่าเริงจะเดินทางถึงวัดในช่วงบ่ายวันนี้ นางแสงเทียนยามดีญาติของจ่าเริงเนี่ยบอกว่าครอบครัวเฝ้ารอด้วยความกังวล กลัวว่าจะไม่ได้เจออีก วันนี้ดีใจนะครับที่ร่างของจ่าเริงจะได้กลับบ้าน ญาติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจ่าเริงเนี่ยเคยพูดไว้ว่าถ้ายังไม่ได้ผืนแผ่นดินคืนก็จะไม่กลับบ้าน วันนี้จ่าเริงทำได้ทำสำเร็จแล้วและทุกคนภูมิใจที่เขาทำได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติด้วยชีวิตของตัวเองครับ
ถ้าธงไม่ปักที่ตาควายเขาก็จะไม่กลับบ้านเราเคยได้ยินมาอย่างนี้พอดีเมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้ก็บอกว่า เขายึดปราสาทตาควายได้แล้วก็เลยเจอร่างเขา เราก็ดีใจมากค่ะที่เจอเขาเพราะว่าเรารอมาหลายวันแล้ว ญาติพี่น้องก็รอกันทุกคนนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางพิศินีเสาสาแม่ของพลทหารพานุพัฒน์เสาสาหรือว่าพลทหารวุ้นนะคะเป็นอีกหนึ่งทหารกล้าที่พลีชีพในสมรภูมิเดียวกันความสูญเสียทำให้แม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะแต่ทันทีที่ผู้ใหญ่บ้านโทรมาแจ้งว่าเจอลูกแล้วและนำร่างออกมาได้แล้วหัวใจที่แตกสลายนะคะก็เหมือนกับได้รับการเยียวยาอีกครั้งถึงแม้ว่ายังเจ็บปวดอยู่แต่คุณแม่ก็บอกว่า เธอรู้สึกดีใจค่ะที่สามารถนำร่างของลูกชายนั้นออกมาได้เธอตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลเร็วกว่ากำหนดนะคะเพื่อกลับไปเตรียมเสื้อผ้ารอรับลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เนี่ยวันนี้ทำไมถึงได้ออกโรงพยาบาลเลยทำไมวันนี้
วันนี้ต้องไปหาชุดสวยๆค่ะ เพราะว่า ลูกบอกกับเราแล้วว่า ถึงแม่ไม่ต้องแต่งหน้ามาก แต่แม่ต้องดูดี
อืม
ใช่ ยิ้มได้ แข็งแรง เข้มแข็ง แล้วก็ต้องดูดีค่ะ
น้องวีแล้วเข้มแข็งใช่ไหมครับอืมทีนี้อยากพูดถึงพี่ทหารยังไงบ้างที่เขาช่วยครั้งนี้เรา
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณที่เสี่ยงไปเอาน้องมาให้ ขอบคุณมากค่ะ
ดูบรรยากาศตลอดสองข้างทางกันหน่อยนะครับที่บริเวณหน้าโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์มีประชาชนที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงเกือบหนึ่งร้อยคน ภาพนี้คุณผู้ชมออกมายืนโบกธงนะครับเพื่อเป็นการส่งร่างทหารกล้ากลับสู่ภูมิลำเนาเพื่อเป็นการสดุดีวีรชนทหารกล้าที่สละชีพทั้งสองนายด้วยนะครับ ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างภารกิจโจมตีที่หมายก็คือเนิน สามห้าศูนย์ จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ตัดสินใจยืนหยัดทำหน้าที่ชุดยิงคุ้มครอง เป็นกองหลังเพื่อเป็นการเปิดทางให้เพื่อนร่วมรบถอนกำลังออกมาได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองนายต่อสู้จนวาระสุดท้าย เสียชีวิตในสนามรบอย่างสมศักดิ์ศรีของทหารกล้า ด้านพลโทวิรยุทธ์รักษิณแม่ทัพภาคที่สองกล่าวยกย่องความเสียสละของทหารทั้งสองนาย ว่าเป็นแบบอย่างของทหารอาชีพ ผู้ยืนหยัดเพื่อผืนแผ่นดินไทยจนลมหายใจสุดท้าย และจะถูกจารึกไว้ในหัวใจของคนไทยตลอดไปครับ